สวัสดีครับนะฮะวันนี้ผมเบสนะครับ วันนี้ หายกันไปนานนะฮะวันนี้เราจะมา ระเบิดบ้าน NPC กันดีกว่า <laughs> ต่อจากภาคที่แล้วนะครับผมภาคที่แล้ว มันไม่หายเลยอุ๊ยเอา สวัสดีเฮ้ยสวัสดี สวัสดีเว้ยสวัสดีคุยด้วยดิ แน่มองยิงอะ ยิงได้วันนี้ฮะเราจะมาจัดหนักกว่าเดิมครับ ต้อนรับเวอร์ชัน 1.3.2 นะฮะ ไป let's rock and roll
A while I thought I fell asleep, lying motionless inside a dream. Then rising suddenly, I felt a chilling breath upon me. She softly whispered in my ear, "Forsaken, I have come for you tonight. Awaken."
หลังจากที่เรานะฮะ ไงล่ะวางไปแล้ว คราวนี้ละมึง <laughs> ดูโรคจิตนะฮะแต่จริงๆไม่ใช่จริงๆหล่อ <laughs> ครับโอเค มาครับพร้อมไหมครับคุณ NPC ครับ พร้อมป่ะครับ ถ้าน่าจะพร้อมยืนนี่กอดอกนะฮะพร้อมต้อนรับ มาฮะตอน คราวนี้เราจะรู้นะฮะ นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวไม่ถึง อ่ะแงบเอาเข้าไป ยาวๆเลย ไกลๆหน่อย นี่วางอีก วางอีก ยาวๆเลย มาครับ Let's rock and roll yeah วางแงบบิน แน่ ไม่หมายเมื่อกี้เฟล นะ3 2 1ก็ไป Let's rock and roll yeah เรามาดูผลงานครับ เละเละ เละเละเละโอ้โหแมป ว้าว อะไรวะ ยังไม่หมดเหรอไม่หมดใช่ไหม ไม่หมดเหรอไม่หมดเอา ไม่หมดไม่หมดเอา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  เอา เอา อะไรอ่ะ งง เงิบงงเลยเอา เอาเอา เอางง งงครับ ไก่ตา